สวัสดีครับ episode นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เมืองนาโกย่าครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟขบวนฮิดะจากสถานีทาคายามะไปที่สถานีนาโกย่ากันครับ จากนั้นผมก็จะพาไปเที่ยวต่อที่พิพิธภัณฑ์โตโยต้าในเมืองนาโกย่า ไปศึกษาประวัติความเป็นมาต่างๆของโตโยต้าไปดูขั้นตอนการผลิตรถยนต์และรถรุ่นใหม่ๆกันครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปเที่ยวชม Nagoya Castle ครับ หลังจากเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วก็เดินข้ามถนนมาที่สถานีรถไฟทาคายามะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้โดยสารที่กำลังรอขึ้นรถไฟขบวนฮิดะไปนาโกย่าก็กำลังต่อแถวยาวอยู่เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณจองที่นั่งไว้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอในแถวก็ได้ครับ เพราะยังไงก็ได้นั่งแน่นอน อย่างผมก็ไปนั่งคอยอยู่ในห้องข้างๆครับ พอใกล้เวลาที่รถไฟจะมาถึงเจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยให้ลงไปคอยรถไฟที่ชั้นชานชาลาครับ
いちばん線右側に到着しました列車は特急ひだ号名古屋行きのなな号車からじゅう号車のよん両です。到着後に高山始発のいち号車からよん号車を連結いたします。いち号車からよん号車ご利用のお客様は連結作業終了までしばらく。
ตอนนี้รถไฟขบวนฮิดะก็กำลังเข้าสถานีแล้วครับ สำหรับการเดินทางด้วยรถไฟขบวนฮิดะจากสถานีทาคายามะไปสถานีนาโกย่าก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงครึ่งครับ ตู้โดยสารที่นั่งอยู่นี้ก็เป็นตู้แบบ Reserve Seat ครับ ซึ่งที่นั่งก็เกือบเต็มอยู่ครับ แต่สำหรับตู้ที่เป็นแบบ Non Reserve ก็จะแน่นเลยครับ ระหว่างทางไปนาโกย่าสองข้างทางก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็ภูเขาที่เขียวขจีครับ แล้วก็จะมีผ่านย่านชนบทของญี่ปุ่นด้วยครับ เดี๋ยวไปถึงสถานีนาโกย่าก็จะเดินไปเช็คอินที่โรงแรมเลยครับ พอมาถึงสถานีนาโกย่าแล้วผมก็มาเช็คอินที่โรงแรมโซเทสึเฟรซ่าอินนาโกย่าชินคันเซ็นกุจิครับ ผมก็เก็บภาพห้องพักมาฝากกันครับ หลังจากเข้าห้องพักเก็บของเรียบร้อยแล้วก็เดินต่อไปที่สถานีนาโกย่าเพื่อขึ้นรถไฟไปที่พิพิธภัณฑ์โตโยต้าครับ ซึ่งที่อยู่ในตัวเมืองนาโกย่าก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ Toyota Commemorative Museum of Industry and Technology ครับ สำหรับการเดินทางมาพิพิธภัณฑ์โตโยต้าก็จะต้องมาลงที่สถานีซาโกะครับ แล้วก็เดินต่ออีกประมาณ สามร้อย เมตรครับ มาถึงทางเข้าของพิพิธภัณฑ์โตโยต้าแล้วครับ ซึ่งตัวอาคารก็จะคล้ายๆกับโรงงานเก่าครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปจ่ายค่าเข้าชมก่อนครับ สำหรับค่าเข้าชมก็จะอยู่ที่คนละ หนึ่งพัน เยนครับ ส่วนผู้สูงอายุก็อยู่ที่ หกร้อย เยนครับ พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การเริ่มก่อตั้ง Toyota Group ครับ โดย pavilion แรกก็จะเป็น Textile Pavillion ครับ สำหรับบริษัท โตโยต้านั้นนะครับ ก็ถือกำเนิดมาจากการผลิตเครื่องทอผ้าตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยคุณคิอิจิโร่ โตโยดะครับ ซึ่งใน pavilion นี้ก็จะมีเครื่องปั่นด้ายและเครื่องทอผ้ารุ่นต่างๆครับ ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงเทคโนโลยีปัจจุบันครับ เครื่องจักรหลายๆเครื่องที่เห็นอยู่นี้ก็บางเครื่องก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีการสาธิตให้ดูไปรอบๆด้วยครับ อย่างที่บอกไปครับ พิพิธภัณฑ์นี้นอกจากจะมีเครื่องทอผ้ารุ่นเก่าๆแล้วก็ยังมีเครื่องทอผ้าที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยครับ อย่างจะเห็นว่าเครื่องนี้ก็สามารถทอออกมาเป็นรูปภาพได้เลยครับ ระหว่างทางที่จะเดินต่อไปที่ Automobile Pavilion ก็จะมีห้องสาธิตการขึ้นรูปเหล็กเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ครับ
はい、この材料に今からプレスします。左上のモニターでもご覧いただけます。さんかい大きな音がしますからご注意ください。ではプレスします。粗地型。続きまして仕上げ型。
最後は割り抜き型。はい、さんかいプレスしただけでですね、あっという間にミニチュアのコネクティングロッド完造品の完成となりますね。まだこれね、はっぴゃくど以上ありますからね、誤って触ってしまうとね、大怪我をしてしまいます。はい、出演は以上になります。ありがとうございました。
กำลังเดินต่อไปที่ Automobile Pavilion ครับ หน้าทางเข้าของ Automobile Pavilion ก็จะมีหุ่นยนต์รุ่นต่างๆของ Toyota ครับ เดินเข้าไปใน Automobile Pavilion กันเลยครับ ที่ห้องแรกนี้ก็จะมีประวัติต่างๆเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ของ Toyota ให้ได้ศึกษากันครับ สำหรับธุรกิจรถยนต์ของ Toyota ก็เริ่มต้นจากที่คุณคิอิชิโร่โตโยดะไปประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปครับ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ใช้ในการทอผ้า แต่ก็ได้ไปเห็นรถยนต์แบบต่างๆที่ประเทศญี่ปุ่นยังไม่มีครับ ซึ่งในปี หนึ่งเก้าสองห้า และปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด Ford และ จี เอ็ม ก็ได้เข้ามาในตลาดญี่ปุ่น แล้วก็มาผลิตรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่นครับ คุณคิอิชิโร่โตโยดะก็รู้สึกว่าการเข้ามาของ Ford และ จี เอ็ม ก็อาจจะทำให้เกิดการผูกขาดของตลาดรถยนต์โดยชาวต่างชาติในอนาคตในปี หนึ่งเก้าสองเก้า เขาก็เลยเดินทางไปยุโรปอีกครั้งครับ เพื่อไปโอนสิทธิบัตรของเครื่องทอผ้าในประเทศอังกฤษ แล้วก็ถือโอกาสเดินทางไปอเมริกาด้วยเพื่อไปศึกษาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ โดยที่สายธุรกิจยานยนต์ก็ก่อตั้งขึ้นมาภายใต้บริษัทเครื่องทอผ้าก่อนครับ โดยเริ่มต้นจากการเอารถเชฟโรเลตมารื้อเพื่อศึกษาโครงสร้างและชิ้นส่วนต่างๆครับ สำหรับห้องนี้ก็เป็นการผลิตรถต้นแบบโดยการใช้ไม้ทำเป็นโครงแล้วก็ตีเหล็กขึ้นรูปตัวถังครับ แล้วก็เอามาประกอบเข้ากับชัสซีจนออกมาเป็นรถต้นแบบโมเดล เอ อย่างที่เห็นนี่ครับ ซึ่งเพียงแค่ สาม ปีหลังจากที่ทำรถต้นแบบออกมาแล้ว โตโยต้าก็เอาเข้าสู่สายการผลิตครับ แล้วก็สามารถขายออกสู่ตลาดได้ถึง สองพัน คันต่อเดือนเลยครับ ซึ่งห้องนี้ก็เป็นการจำลองอาคารโรงงานเวิร์กช็อปในสมัยก่อนครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่อีกห้องหนึ่งของ Automobile Pavilion ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนชั้นลอยครับ มองลงไปข้างล่างก็จะมีการจำลองสายการผลิตต่างๆเอาไว้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างต่อไปครับ ซึ่งบนชั้นลอยนี้ก็จะจัดแสดงเครื่องยนต์และส่วนประกอบของรถยนต์รุ่นต่างๆ ตั้งแต่รุ่นอดีตจนถึงรุ่นล่าสุด อย่างเช่นรถพลังงานไฮโดรเจนโตโยต้ามิไรครับ คันสีขาวนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีครับ โตโยต้า พรีอุส ครับ สำหรับคันนี้ก็คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นเทคโนโลยีพลังงานไฮโดรเจนครับ โตโยต้ามิไรครับ เขาก็จะผ่าให้ดูครับว่าด้านในมีโครงสร้างเป็นอย่างไรครับ แล้วก็ถังไฮโดรเจนอยู่ตรงไหน ก็อย่างที่เห็นครับ อยู่ใต้เบาะหลังครับ ด้านล่างก็จะมีการจัดแสดงรถรุ่นต่างๆของ โตโยต้า ตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบันอยู่ด้วยครับ พามาเดินชมเร็วๆครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรถยนต์โดยเฉพาะที่เป็นแฟนของ โตโยต้า เวลามาที่เมืองนาโกย่าก็ต้องมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นี้ให้ได้นะครับ สมัยก่อนบ้านผมเคยมี โตโยต้า โคโรล่า รุ่นสักปี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ ที่คนในวงการจะเรียกว่า โตโยต้า โดเรมอน นะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีมาจัดแสดงไว้นะครับ สำหรับคันนี้ก็คือรถสปอร์ตในตำนานของ Toyota ครับ Toyota สองพัน จี ที ครับ แต่คันนี้เนี่ยถูกดัดแปลงตัวเครื่องยนต์เป็น อี วี นะครับ สองคันสุดท้ายตรงนี้ก็คือ Toyota Mirai ครับ เป็นรถพลังงานไฮโดรเจนครับ ถัดจากจุดที่จัดแสดงรถยนต์ก็จะเป็นการจำลองกระบวนการผลิตต่างๆ ตั้งแต่การปั๊มชิ้นส่วนและตัวถังครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆที่เห็นก็เป็นเครื่องจักรที่เราสามารถกดปุ่มให้เครื่องจักรทำงานได้เองเลยครับ เวลาเดินเข้ามาบริเวณโซนนี้ก็จะเสียงดังนิดนึงครับ ถึงแม้บางช่วงเครื่องจักรจะไม่ได้ทำงานอยู่นะครับ แต่มันก็จะอยู่ในโหมด standby นะครับ มันก็จะมีเสียงดังอยู่ เครื่องนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องปั๊มตัวถังครับ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านหน้าเครื่องครับ ซึ่งพอกดปุ่มแล้วเครื่องจักรมันก็จะทำงานแป๊บหนึ่งครับ พอให้เราได้เห็นการทำงานครับ ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนการเชื่อมส่วนของด้านข้างครับ แล้วก็หลังคาเข้ากับชัสซี ซึ่งเราก็จะสามารถกดปุ่มให้หุ่นยนต์เริ่มต้นทำงานได้เหมือนกันครับ แต่มันก็จะเป็นการเชื่อมแบบหลอกๆนะครับ ไม่ได้มีการเชื่อมจริงครับ เดินมาดูที่ด้านหลังครับ ก็จะมีตู้ควบคุมหุ่นยนต์แขนกลต่างๆครับ ก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์ยี่ห้อคาวาซากินะครับ แต่กำลังประกอบรถโตโยต้าอยู่นะครับ Station ถัดมาก็ยังเป็นการเชื่อมชิ้นส่วนต่างๆครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นการเชื่อมตรงบังโคลนเสา A เสา B เสา C ครับ รวมถึงด้านหน้าด้วยนะครับ สำหรับ station นี้ก็จะเป็นการยกช่วงล่างและเครื่องยนต์ใส่เข้าไปที่ตัวถังครับ สำหรับการมาชมพิพิธภัณฑ์ Toyota Commemorative Museum of Industry and Technology ที่นาโกย่า ก็น่าจะใช้เวลาเดินประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าครับ ก็ถึงจะสามารถดูได้ครบครับ เสร็จจากพิพิธภัณฑ์โตโยต้าแล้วก็มาขึ้นรถไฟใต้ดินต่อไปที่ Nagoya Castle ครับ หรือปราสาทนาโกย่าครับ ก็จะต้องขึ้นรถไฟใต้ดินถึงสองต่อเลยครับ สำหรับการขึ้นรถไฟใต้ดินในนาโกย่าก็สามารถใช้ ไอ ซี Card ต่างๆ ขึ้นได้เลยครับ อย่างเช่นพวก Pasmo ไอโอคะ ซุยก้าครับ มาถึง Nagoya Castle แล้วครับ ซึ่งค่าเข้าชมก็จะอยู่ที่คนละ ห้าร้อย เยนครับ จริงๆแล้วปราสาทต่างๆในญี่ปุ่นดูแล้วก็จะคล้ายๆกันไปหมดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮอมมารุพาเลสครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าคิวยาวครับ ผมก็จะเดินดูแค่รอบๆของตัวปราสาทครับ ด้านหน้านี้ก็คือ main tower ของปราสาท Nagoya Castle ครับ แต่เขาแปะป้ายอยู่ว่าไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับช่วงนี้ ทางเดินก็จะเป็นการวนรอบปราสาทครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไปออกทางเดียวกันกับที่เดินเข้ามาครับ ท้องฟ้าวันนี้เป็นสีฟ้าใสครับ แต่ก็ร้อนมากเลยครับ จริงๆแล้วรอบๆปราสาทจะเป็นคูน้ำนะครับ แต่ที่เห็นนี้ก็คือคูน้ำหญ้าขึ้นเต็มไปหมดไม่มีน้ำเลยครับ วนรอบปราสาทจนครบแล้วก็กำลังจะเดินออกครับ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถไฟใต้ดินกลับไปที่สถานีนาโกย่าเพื่อกลับโรงแรมนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามาเที่ยวในเมืองนาโกย่าแค่สองที่ครับ สำหรับพรุ่งนี้จะพาทุกคนเดินทางออกจากนาโกย่าไปที่เมืองอิเซะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ